بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته มวลการสรรเสริญเป็นสิทธิ์ของเอลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอความจำเริญสุขความสันติสุขจงมีแด่ท่านศาสดามุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดจนลูกหลานผู้บริสุทธิ์ของท่าน หัวข้อที่เรายัง พูดถึง ใน วันนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับ การสานต่อในเรื่อง รายละเอียดเกี่ยวกับ ชัยฏอนมารร้าย ซึ่งเราก็ได้พูดคุยกันมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ ถ้า พี่น้องได้ติดตามแล้วก็ยังจำกันได้นะครับเรา พยายามที่จะนำเสนอ เรื่องราวของชัยฏอนในลักษณะ ที่เป็นเบื้องต้น โดยเน้น โองการที่อยู่ในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ซึ่งเรายังไม่ได้เจาะลึกลงไปนะครับเพียงเพียงนำเสนอในเบื้องต้นของโองการเหล่านั้นเพื่อให้เราได้เรียนรู้และได้รู้จักแล้วก็ทำความเข้าใจกับเรื่องราวเกี่ยวกับชัยฏอนเพราะเราถือว่าเรื่องราวระหว่างมนุษย์กับชัยฏอนเนี่ยมันเป็นมหากาพย์ที่ยิ่งใหญ่ และอาจจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะครับที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้ กล่าวถึง หลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวถึงที่มาของชัยฏอนนะครับก็คือเบื้องต้นในเบื้องต้นก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวกับอิบลิสไม่ทำการก้มสุญูดต่อท่านนบีอาดัม จนถึงขั้นที่ ประกาศตัวเป็นศัตรูกับ ท่านนบีอาดัมตลอดจนลูกหลานของท่านนบีอาดัม แล้วก็ได้ประกาศ ในฐานะที่เป็นภัยคุกคามกับ เหล่าบรรดาผู้ศรัทธา <coughs> หลังจากนั้นนะครับ เราก็ได้ อธิบายถึงยุทธวิธีนะครับที่ ชัยฏอนต้องการที่จะเข้ามาครอบงำหรือเข้ามา ชักจูงนะครับเหล่าบรรดาผู้ศรัทธาหรือบรรดามนุษยชาติเพื่อที่จะให้พวกเขาเหล่านั้นหันเหออกจากหนทางของพระองค์ แต่ประเด็นที่จะกล่าวในวันนี้ก็คือว่า เมื่อเราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าชัยฏอนจะมาด้วยกับการกระซิบกระซาบด้วยกับการประดับประดาสิ่งที่ สกปรกโสมมสิ่งที่น่ารังเกียจให้เป็นสิ่งที่งดงามจะมาที่จะชักจูงให้เราไปทำในสิ่งที่ละเมิดฝ่าฝืนต้องการให้เราลืมการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะโจมตีเราในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นจากด้านหน้าด้านหลังด้านขวาด้านซ้าย ทั้งหมดหรือว่าทั้งหลายทั้งปวงนี้ที่เราได้ กล่าวไปนั้น ในวันนี้เองต้องการจะบอกว่าแล้วเราจะ ตั้งรับกับการ คุกคามเช่นนี้ยังไง หรือว่าจะ ตั้งรับต่อการลุกลานของชัยฏอนยังไง นะ เมื่อมีศัตรูที่เตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาศัตรูที่เป่าประกาศ ศัตรูที่ในสำนวนหนึ่งเราอาจจะบอกว่าจองล้างจองผลาญเราก็ได้ เมื่อมันจองล้างจองผลาญเมื่อมันต้องการที่จะโจมตีทำให้เรานั้น สูญสิ้นศรัทธาหรือต้องการที่จะทำลายเราในฐานะบ่าวของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับศัตรูที่สาบานแบบนี้ที่จองล้างจองผลาญเราเนี่ย เรายังจะนิ่งเฉยได้ไหมเรายังจะ มองข้ามไอ้ คำกล่าวที่มันได้ ข่มขู่เราได้ไหม ซึ่งแน่นอนไม่มีผู้ที่มีสติปัญญาคนใดหรอกที่จะมองข้ามไอ้ การขู่ของชัยฏอนได้นะครับเพราะว่าเรามองว่ามันเป็นการขู่ที่น่ากลัวแล้วก็เป็นคำกล่าวคุกคามที่มันเอาจริงจังฉะนั้น กับสิ่งที่เราต้องการจะเป็นก็คือเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ศรัทธาอย่างแท้จริงนะครับ ก็จะต้อง ใช้วิธีการใดในการตั้งรับ ผมจะยกโองการในพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน สัก สี่ห้า โองการนะครับเพื่อให้รู้ว่าเราควรใช้ ยุทธวิธีใดบ้างหรือจะกล่าวอีกในหนึ่งก็คือใช้ มันยุทธวิธีเนี่ยเป็นของมันของชัยฏอนแต่เราจะใช้วิธีใดในการตั้งรับนะครับ สิ่งแรกเลย ใน ซูเราะห์ อัลอาฮซาบ โองการที่สี่สิบเอ็ดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานู อุซกุรุลลอฮะซิกรอนกะซีรอ โอ้มวลผู้ศรัทธา จงรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซิกรอนกะซีรอคือเป็นการรำลึกอย่างมากมาย พูดง่ายๆนะครับว่าถ้าเราฟัง ข้อมูลใน บทที่ผ่านมาเนี่ย วิธีการหรือยุทธวิธีที่สำคัญของชัยฏอนคือทำให้เราลืมอัลลอฮ์ใช่ไหม ก็ต้องบอกว่าหนามยอกต้องเอาหนามบ่งพูดง่ายๆเลยฉะนั้นถ้ามันจะใช้วิธีการนั้นเราก็ต้องใช้วิธีการในการรำลึกถึงพระองค์ ถ้าเรารำลึกถึงพระองค์เราไม่มีวันตก ไปอยู่ใน เงื้อมือของมัน ไม่ตกไปอยู่ในการชักจูงของมันอย่างแน่นอนถ้าเรารำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโองการนี้บอกว่าอะไรครับซิกรอน กะซีรอคือรำลึกอย่างมากมาย นะรำลึกอย่างมากมาย มีการอธิบายนะครับว่าหมายความว่าไงรำลึกอย่างมากมายเนี่ยบางคนอาจจะมองว่าเอาละเรานั่ง นับ ตัสบีฮ์เป็นเป็นร้อยครั้งเป็นพันครั้งหรือหลายพันครั้งหรือจะเป็นหมื่นครั้งก็ได้ในแต่ละวัน ความหมายหนึ่งอาจจะ ไปในสู่ความหมายนี้ก็ได้แต่ มันไม่ใช่เป็นประเด็นหลักเพราะอะไรครับเพราะประเด็นหลักของมันคือการรำลึกอย่างแท้จริงการรำลึกอย่างแท้จริงเนี่ยมันอยู่ในหัวใจ คือไม่ลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใน ทุกๆอิริยาบถ อันนี้ต่างหากคือเป็นเป้าหมายของการรำลึกถึงพระองค์อย่างมากมายเนี่ยคือรำลึกถึงพระองค์ในทุกๆอิริยาบถทุกๆการกระทำทุกๆห้วงเวลา นะครับนี่คือสิ่งที่ สำคัญมากเลยถ้ามนุษย์คนใดที่ รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซิกรุลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาคือหัวใจของเขาเนี่ย มีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าหัวใจมีอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะไม่มีที่ที่ ที่ชัยฏอนนั้นทำไมจะเข้าไปแทรกแซงได้ นั้นหัวใจที่มีอัลลอฮ์จะไม่มีชัยฏอนอันนี้ก็คือสิ่งที่ชัดเจนที่สุด อีกโองการหนึ่งในสุเราะห์อัรเราะห์ดูโองการที่ยี่สิบแปดอะลาบิซิกริลลาห์ตัตมะอินนุลกุลูบ พึงทราบเถิดว่าการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทำให้หัวใจสงบมั่น นี่ก็เป็นโองการที่เติมเต็มนะครับเพื่อที่จะบอกว่า ถ้าใครก็ตามในหัวใจของเขารำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เสมอเนี่ย แน่นอนหัวใจนั้นเป็นหัวใจที่มีความสงบมั่น ตัตมะอินุลกุลูบเมื่อหัวใจสงบมั่นมันเป็นหัวใจที่ทำไมครับไม่มี ชัยฏอนอย่างแน่นอนชัยฏอนไม่สามารถที่จะสอดแทรกเข้ามาได้อย่างแน่นอน ฉะนั้นหัวใจที่สงบมั่นหัวใจที่ซิกรุลลอฮ์อยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็นหัวใจที่ทำไมครับเป็นหัวใจที่สามารถโต้ตอบกับชัยฏอนได้ สามารถเผชิญหน้ากับชัยฏอนได้ สามารถปกป้องตัวเองจากชัยฏอนมารร้ายได้ฉะนั้น สิ่งที่ดีที่สุดเลย ในการเผชิญหน้ากับชัยฏอนในการที่จะไม่ตกไปเป็นเครื่องมือของมันหรือตกไปอยู่ในการชักจูงของชัยฏอนก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อีกโองการหนึ่งนะครับใน สุเราะห์อารอฟ โองการที่สองร้อยห้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า วัซกุรร็อบบะกะ ฟีนัฟซิกะตะฎอรุอัน วะคีฟะฮ์ วะดูนัลญะฮริมินัลกอลบิลกุดูวิวัลอาศอล วะลาตะกุนมินัลฆอฟิลีน โองการนี้ถ้าดูอย่าง ผิวเผินเป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสกับท่านศาสดานะครับอัลลอฮฺได้กล่าวกับท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า จงรำลึกถึง องค์อภิบาลของเจ้า ฟีนัฟซิกะก็คือภายในนัฟของเจ้าก็คืออาจจะภายในใจของเจ้า เป็นการรำลึกแบบไหนครับ เป็นการรำลึกแบบตะซอรุอันวะคีฟะก็คือรำลึกด้วยกับการนอบน้อมและความยำเกรง โองการนี้ยังบอกว่าดูนัลญะฮริมินัลโกลก็คือเป็นการรำลึกที่ไม่ต้องออกเสียงดัง นะโองการนี้ได้กล่าวกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นได้กล่าวว่าเวลาไหนที่จะรำลึกถึงพระองค์ ก็คือบิลกุดูวิวัลอาซอลก็คือทั้งในยามเช้าและเย็น นะ วะลาตะกุนมินัลกอฟิลีนและจงอย่าเป็นเหมือนกับบุคคลที่เขากอฟิลก็คือเผลอเลอนะครับ ชัดเจนนะครับว่าโองการนี้เป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตรัสกับนบีแต่ไม่ได้หมายความว่า ได้กล่าวกับนบีเพียงเท่านั้นหมายถึงว่าผู้อื่นเนี่ยไม่สามารถไปปฏิบัติตามนบีได้เพราะโองการนี้ต้องการจะบอกว่าให้รำลึกถึงพระองค์อยู่ตลอดเวลา นะครับให้รำลึกถึงพระองค์ในทุก ถ้าอธิบายก็คือในทุกอิริยาบถในทุกเวลาไม่ว่าจะเป็นยามเช้ายามเย็นนะครับและจงอย่าเป็นเหมือนกับผู้ที่เผลอเลอผู้ที่กอฟิลก็คือผู้ที่ลืมเลือน คือถ้าเมื่อใดก็ตามมนุษย์ไม่ลืมเลือนมนุษย์ยังรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามนุษย์ยังมีซิกรุลลอฮ์ เมื่อนั้นจะไม่ตกอยู่ในการชักจูงหรือตกอยู่ในการครอบงำของชัยฏอนนี่คือวิธีการแรกเลยว่า เราจะปกป้องตัวเองยังไงจากชัยฏอนมารร้ายนะครับ อีกโองการหนึ่ง นะครับ ที่ที่บอกวิธีการในการเผชิญหน้ากับชัยฏอนเนี่ย ถ้ามนุษย์มีสิ่งนี้มนุษย์สามารถที่จะ สยบชัยฏอนได้ สามารถที่จะเอาอยู่พูดง่ายๆเลยคือมนุษย์ต้องทำไงก็คือมนุษย์ต้องมีตักวามีความยำเกรงใน ซูเราะห์อาลีอิมรอนโองการที่หนึ่งร้อยสองยาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์ฮักกะตุกอติ หมายถึงอะไรโอ้บรรดาผู้ศรัทธาจงมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ตามฮักหรือตามสิทธิ์อันชอบธรรมของตักวาสิทธิ์อันชอบธรรมของความยำเกรง ต้องการจะสื่อว่าอะไรต้องการจะสื่อว่าให้มนุษย์จงมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ จงมีตักวาคือมนุษย์คนใดก็ตามนะครับถ้าหากว่ามีตักวา เขาก็จะรอดพ้นจากการ ครอบงำของชัยฏอนและอะไรคือตักวา เราได้ยินมาหลายครั้งแล้วคำว่าตักวาเนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นการพูด ตัวผมเองก็เคยพูดถึงเรื่องนี้หลายครั้งด้วยกัน ตักวาถ้าเราจะแปลง่ายๆคือการระมัดระวังตน นะคือการระมัดระวังตนคือหรือจะพูดง่ายๆอีกอีกคำหนึ่งก็คือการที่มีสมาธิอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรามีสมาธิ ในการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีสมาธิในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือตักวา เวลาเขาเปรียบเปยการที่มีสมาธิเหมือนกับอะไรเหมือนกับการที่คนคนหนึ่งกำลังขับรถ บางทีการขับรถเนี่ยเขามีสมาธิในการขับรถเขาไม่วอกแวกที่จะออกไปทางขวาหรือทางซ้าย เขารู้ว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะครับซึ่งการขับรถของเขาก็จะไปถึงเป้าหมายอย่างปลอดภัยเช่นกันถ้าคนที่มีตักวาอย่างแท้จริงเนี่ยเขาในโองการที่บอกฮักกอตุกอที่คือเข้าถึงตักวาที่แท้จริงด้วย คือเข้าถึงความยำเกรงที่แท้จริงคือถ้าเข้าถึงความยำเกรงที่แท้จริงก็คือมีการระมัดระวังตนอย่างที่สุดแล้ว คือถ้าเราจะบอกว่า ถ้าเราแบ่งเป็นเป็นระดับชั้นของตักวาก็ต้องบอกว่าโองการนี้ต้องการจะสื่อว่าให้เดินให้สุดของระดับชั้นของตักวา คือถ้าใครก็ตามหรือมนุษย์คนใดหรือผู้ศรัทธาคนใดก็ตามเดินอยู่ในหนทางของตักวามีความระมัดระวังตนในขีดสูงสุดเนี่ย บุคคลเหล่านั้นรับรองได้เลยว่าไม่มีวันตกอยู่ในการชี้นำของชัยฏอนไม่มีวันที่จะถูกชัยฏอนนั้นครอบงำนะครับ นอกจากนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กล่าวย้ำอีกครั้งถ้าดูง่ายๆเลยเป็นการกล่าวย้ำในซูเราะห์อัตตะกอบุลโองการที่สิบหก พระองค์ได้กล่าวว่า ฟัตตะกุลลอฮ์ มัสตะตอตุม หมายถึงว่าจงมีตักวาต่ออัลลอฮ์จงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มัสตะตอตุมคือเท่าที่เจ้าสามารถจะทำได้ คือตรงนี้มันขึ้นอยู่กับ แต่ละบุคคลละว่าเขาสามารถจะยกระดับไอการระมัดระวังตนการมีสมาธิ ได้แค่ไหนเท่าที่สามารถจะทำได้เนี่ยให้ทำ เพราะอะไรเพราะถ้าใครก็ตามที่เขาสามารถยกระดับตัวเองให้มีตักวาได้อย่างสมบูรณ์แบบ เขาสามารถทำให้ตัวเขาเองมีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างเต็มความสามารถหรือเต็มกำลังความสามารถเนี่ย เขาผู้นั้นไม่มีวันที่จะตกอยู่ในอำนาจของชัยฏอนไม่สามารถเขาจะไม่อยู่ในการครอบงำของชัยฏอนและ แน่นอนที่สุดมนุษย์ที่ไม่อยู่ในการครอบงำของชัยฏอนเขาก็อยู่ในการดูแลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แน่นอนเขาไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเฮซบุชชัยฏอนเขาไม่ได้เป็นพลพรรคของชัยฏอนแต่เขาเป็นพลพรรคของอัลลอฮ์อยู่ในเฮซบุลลอฮ์ฉะนั้นบุคคลประเภทนี้มันเป็นบุคคลที่รอดพ้นอย่างแน่นอน ถ้าเราดูจาก โองการก่อนหน้านี้ที่บอกว่าให้รำลึกถึงพระองค์ให้มีซิกรุลลอฮ์อย่างมากมายเนี่ยอยู่ในทุกห้วงเวลาทุกอิริยาบถเนี่ย หลังจากนั้นให้มีความยำเกรงอยู่เสมออย่างสุดของความยำเกรงเนี่ยแล้วก็มีสุดความสามารถของความยำเกรงเนี่ยแค่สองข้อนี้ก็สามารถที่จะเผชิญหน้ากับชัยฏอนได้แล้วนี่คือวิธีในการที่จะ เผชิญหน้ากับชัยฏอนหรือจะเป็นวิธีในการตั้งรับ ในการที่ชัยฏอนจะคุกคามถ้ามีการรำลึกถึงพระองค์ถ้ามีความยำเกรงต่อพระองค์สองข้อนี้เป็นสองข้อที่มีความสำคัญมากๆเลยแต่ก็มีอีก หลายข้อด้วยกันนะครับที่อัลกุรอานได้กล่าวถึงว่า ไอ้วิธีการที่เราจะเผชิญหน้ากับชัยฏอนหรือวิธีการที่เราจะตั้งรับกับมันเนี่ยในสิ่งที่มันเข้ามายั่วยุเข้ามายั่วยวน เข้ามาคุกคามเราในสถานการณ์ต่างๆในสภาพแวดล้อมต่างๆในทุกๆ เอ่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยซึ่งเราบางทีก็อาจจะหลงลืมนะครับโดยถูก หรือว่าอาจจะละเลย ทำให้ถูก ครอบงำหรือถูกชักจูงได้เนี่ยก็มีอีกหลายโองการที่พยายามจะบอกว่าให้เรานั้นระมัดระวังตนให้เรานั้นรำลึกถึงพระองค์ในขณะเดียวกันก็ให้ขอความคุ้มครองจากพระองค์ นะขอความคุ้มครองจากพระองค์ นี่คือสิ่งที่สำคัญมากเลยในบางช่วงเวลาที่อยู่ในสถานภาพหรืออยู่ในสถานการณ์ที่คับขันเนี่ย ต้องขอความคุ้มครองจากพระองค์นะครับอย่างที่เราเวลาที่เรา ประสบกับปัญหาเรากำลังกังวลต่อการ ล่อลวงหรือการ ยั่วยวนของชัยฏอนเราก็ขออะไรครับขอให้พระองค์นั้นทรงคุ้มครองเรา อาอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมก็คือขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในโองการที่อยู่ในซูเราะห์ยูซุฟนะครับ โองการที่ยี่สิบสามนี่ก็เป็นคำกล่าวของนบียูซุฟนะครับที่ชัดเจนมากเลยว่าที่ท่านได้กล่าวว่ามะอาซัลลอฮ์ ก็คือขอความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ในขณะที่โดนยั่วยวนจากซุไลคอนะครับในการที่จะพาไป กระทำในสิ่งที่มันเลวร้ายเนี่ย ที่มันผิดประเวณีเนี่ยในสถานการณ์ที่ถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงนะถ้าจำกันได้เราบอกแล้วว่า อีก ยุทธวิธีหนึ่งที่ชัยฏอนจะนำมาใช้นะในการอธิบายของบรรดานัก ตัฟซีรอัลกุรอานที่มันโจมตีจากด้านหน้าด้านหลังด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายด้านซ้ายคือการยั่วยวนด้วยกับเรื่องของชะฮวัตด้วยกับเรื่องของอารมณ์ใฝ่ต่ำเนี่ยถามว่าโองการเนี้ยที่ท่านนบียูซุฟคือท่านกำลังถูกทดสอบอย่างหนักหน่วงด้วยกับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่ต้องการกระทำในสิ่งที่ ที่ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ที่เลวร้ายอ่ะ ในสถานการณ์เช่นนั้นนบียูซุฟเนี่ยแน่นอนที่สุดท่านมีตักวาอยู่แล้วมีความยำเกรงต่อพระองค์ท่านรำลึกถึงอัลลอฮ์อยู่แล้วซิกรุลลอฮ์นี่มีอยู่ตลอดเวลาตักวาหรือความยำเกรงก็มีอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่ในโองการนี้เน้นเฉพาะเลย เมื่ออยู่ในสถานการณ์ที่คับขันให้ขอความคุ้มครองจากพระองค์ก็คือ มะอาซัลลอฮ์นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับถือว่าเป็น เอ่ออีกประเด็นหนึ่งซึ่งเติมเต็ม ในในวิธีการก่อนหน้านี้ที่เราจะเผชิญหน้ากับชัยฏอนเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าบางทีตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถที่จะ เอามันอยู่ คือไม่สามารถที่จะทำให้มันหยุดนิ่งได้ ในสถานการณ์เช่นนั้นต้องขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพิเศษเลยนะครับ อีกโองการหนึ่งในซูเราะห์อัลฮัจญ์ โองการที่สามสิบแปดนะครับอินนัลลอฮะยูดาฟิวอานิลลซีนะอามานู อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สัญญาในโองการนี้ว่าแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงปกป้องบรรดาผู้ศรัทธา ดังนั้นถ้าหากว่า เราอยู่ในสถานการณ์ที่คับขัน อยู่ในสถานการณ์ที่ถือว่ากำลังสุ่มเสี่ยงต่อการ ละเมิดในบทบัญญัติของพระองค์ด้วยกับการยั่วยุของชัยฏอนเนี่ยในโองการนี้พูดอย่างชัดเจนเลยว่า ให้ขอความช่วยเหลือจากพระองค์เพราะพระองค์จะเป็นผู้ที่คอยปกป้องนะครับ อีกสองโองการด้วยกันสุดท้ายนี้นะครับที่ต้องการจะบอกว่าเป็น วิธีการในการปกป้องตัวเองจากการคุกคามของชัยฏอน อยู่ในซูเราะห์ อันนะห์ โองการที่เก้าสิบเก้า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าอินนะฮูไลซะละฮูซุลตานุนอะลัลลซีนะอามานู วะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูน ความหมายก็คือว่าแท้จริงเนี่ยชัยฏอนเนี่ยมันไม่ได้มี อำนาจ คือมันไม่ได้เป็นสุลต่านความหมายคือไม่มีอำนาจเหนือบรรดาผู้ศรัทธา ฉะนั้นมันไม่ได้มีอำนาจนะมันแค่มากระซิบกระซาบมันมาแค่วัสวะซะ แต่ถ้าจะมาใช้อำนาจเหนือบรรดาผู้ศรัทธาในโองการนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง <coughs> ถ้ามองให้ละเอียดหน่อยก็จะเห็นว่า ถ้าวันหนึ่งวันใดในวันกิยามะฮ์มีคนที่เขาพยายามจะอ้างว่าเขาถูกชัยฏอนเนี่ยบังคับเนี่ยโองการนี้จะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดเลยว่าชัยฏอนไม่สามารถบังคับได้ชัยฏอนไม่ได้มีอำนาจเหนือบรรดาผู้ศรัทธา นะครับ อินนะฮูไลซะละฮูซุลตานุนอะลัลลซีนะอามานูและวิธีการที่จะเผชิญหน้ากับชัยฏอนคืออะไรวะอะลาร็อบบิฮิมยะตะวักกะลูนก็คือให้ทำการตะวักกุลต่อองค์อภิบาลของพวกเจ้า ตะวักกุลคืออะไรมอบและไว้วางใจ อย่างสมบูรณ์แบบต่อพระองค์ คือเราต้องเชื่อมั่นในพระองค์มอบทุกสิ่งทุกอย่างต่อพระองค์ การที่เราจะรอดพ้นอีกประการหนึ่งนอกจากนอกจาก ที่เราทำไมครับ รำลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมีตักวา มีความยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ขอความช่วยเหลือจากพระองค์แล้วขอความคุ้มครองจากพระองค์แล้วให้มีความเชื่อมั่น ให้ตะวักกุล นะครับก็คือมอบและไว้วางใจต่อพระองค์ คือมอบให้เรานั้นอยู่ภายใต้การดูแล ของพระองค์อย่างสมบูรณ์ ทำให้ตัวเราเนี่ยอยู่ภายใต้การดูแลของพระองค์อย่างสมบูรณ์และเมื่อนั้นเราจะรอดพ้นจากชัยฏอนอย่างสมบูรณ์ นี่คือวิธีการนะครับที่พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานได้กล่าวถึงว่าจะโต้ตอบมันยังไงจะเอาตัวรอดยังไงพูดใน สำนวนง่ายๆเนี่ยคือว่าจะเอาตัวรอดยังไงจากการคุกคามของชัยฏอน เราได้ยกมาสี่ประเด็นด้วยกันนะครับนี่คือสี่ประเด็นหลักที่จะเอาตัวรอดก็คือรำลึกถึงอัลลอฮ์ซิกรุลลอฮ์ ยำเกรงต่อ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือมีความระมัดระวังมีตักวาอย่างแท้จริงต่อพระองค์ ขอความคุ้มครองจากพระองค์ก็คืออิสติอาซะห์ก็คือการที่บอกว่ามาอาซัลลอฮ์เนี่ยต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และ เชื่อมั่น และไว้วางใจต่อพระองค์อย่างสมบูรณ์นี่คือสี่หนทางด้วยกันที่จะเอาตัวรอดจากชัยฏอนและหนทางที่ห้า ซึ่งก็จะเป็นประเด็นสุดท้ายของวันนี้นะครับว่า เมื่อเรา ได้เกิดความผิดพลาดพูดง่ายๆเลย เราในฐานะมนุษย์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่จะทำไมครับที่จะผิดพลาด ที่จะทำสิ่งที่ละเมิดฝ่าฝืนในบทบัญญัติของพระองค์ ด้วยกับการคุกคามของชัยฏอนด้วยกับการที่ เราอาจจะมีอีหม่านที่อ่อนไหว บางคนอาจจะมีอีหม่านที่ ไม่มั่นคงด้วยกับการกระซิบกระซาบด้วยกับการวัสวะซะด้วยกับการล่อลวงของมันเนี่ย บางทีเราอาจจะ ตกไปสู่หลุมพรางของมัน หรืออาจจะตกเข้าไปสู่กับดักของมันอันนี้มันมีความเป็นไปได้ วิธีการหนึ่งที่จะหลุดพ้นจากไอ้กับดักนั้นคืออะไรคือการเตาบะห์ คือการขอลุกโทษคือการขออภัยโทษอย่างแท้จริง จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ก็เป็นอีกหนึ่งหนทางที่เราจะหลุดพ้นจากชัยฏอน สำหรับคนที่ผิดพลาดไปสำหรับคนที่ก้าวพลาดไป เมื่อก้าวพลาดไปแล้วไม่ใช่ว่าจะจมอยู่กับไอ้การก้าวพลาดนั้นไม่ใช่จะจมอยู่กับการทำบาปไม่ใช่จะจมอยู่กับการทำมะซียะห์ ผู้ศรัทธาเนี่ยจะไม่ผิดพลาดเกินสองครั้งหรอกบางทีในตัวอย่างที่มีบอกว่าจะไม่เอามือล้วงเข้าไปในใน ในรูที่มีงูพิษอยู่ถึงสองครั้งด้วยกันคือพลาดแล้วโดนกัดแล้วไอ้ครั้งที่สองเนี่ย ไม่ยอมให้โดนกัดแล้ว นั้นใครก็ตามที่เป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงบางทีเราโดน การล่อลวงของมันครั้งหนึ่ง ถ้าโดนครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าจนเป็นนิจศีลเนี่ยมันมันกลายเป็นพวกเดียวกับชัยฏอนแล้ว มันไม่ใช่การล่อลวงแล้วช่วงหลังเนี่ยมันกลายเป็นการยอมสวามิภักดิ์กับชัยฏอนแล้ว แต่สำหรับคนที่รู้สึกผิดจริงๆรู้สึกผิดว่าเราเนี่ย ไปเชื่อฟังมันไปหลงกลมัน ไปติดกับดักของมันในบางช่วงเวลาที่เราอ่อนไหวในช่วงเวลาที่เรามีปัญหามีอุปสรรคในชีวิต อาจจะผิดพลาดอาจจะได้ทำสิ่งที่ละเมิดฝ่าฝืนอาจจะทำบาปบางบาป ในเวลาที่เราอาจจะอยู่ตัวคนเดียว อาจจะทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่อพระองค์ วิธีการที่จะกลับมาสู่หนทางของพระองค์ได้ วิธีการที่เราสามารถจะออกจากกับดักของชัยฏอนวิธีการที่เราจะหลุดพ้นจาก การครอบงำของมันได้คืออะไรคือการเตาบะห์ คือการขออภัยโทษ จากพระองค์ ขออภัยโทษต่อพระองค์อย่างแท้จริงเนี่ยแม้กระทั่งมนุษย์คนแรกที่ผิดพลาดไป ด้วยกับการล่อลวงของชัยฏอน ดังที่เราได้กล่าวไปในบทก่อนหน้านี้ว่าชัยฏอนมันได้ วัสวะซะคือทำการกระซิบกระซาบในใจโดยทำให้ท่านนบีอาดัมและท่านหญิงฮาวาเนี่ย ก้าวพลาดพลั้งไป ในการที่ไปละเมิดเกี่ยวกับ ต้นไม้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาห้ามไม่ให้เข้าใกล้เนี่ยแต่ท่านนบีอาดัมก็ไม่ได้พลาดแล้วพลาดอีกพลาดอีกพลาดแล้วตกไปอยู่ในการครอบงำของมันแต่ทำไมครับท่านได้ทำการเตาบะห์ ทำการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในโองการ ที่อยู่ในซูเราะห์ บากะเราะห์ นะครับในโองการที่สามสิบเจ็ดหลังจากที่ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับ ท่านนบีอาดัมมาถ้าเราย้อนกลับไปดูซูเราะห์บากะเราะห์เนี่ยตั้งแต่ การเกิดขึ้นของชัยฏอนเลยการไม่ยอมก้มลงสุญูดของชัยฏอนหลังจากนั้นมาก็เล่าเรื่องราวมาตลอดนะครับในการเผชิญหน้าระหว่างท่านนบีอาดัมกับ ชัยฏอนเนี่ยจนในที่สุดเมื่อท่านได้ละเมิดแล้วเนี่ย วะอัซออาดะมูร็อบบะฮูฟะกวาเนี่ยโองการที่บอกว่าได้อิสยานหรือว่าได้ละเมิดเนี่ย หลังจากนั้นท่านก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของตัวเองด้วยกับการเตาบะห์อย่างแท้จริง ในโองการที่บอกว่าฟะตะลักกออาดะมุมิร็อบบิฮิบิกาลิมาตินฟะตาบะอะลัยฮิอินนะฮูฮุวัตตะวาบุรรอฮีม หมายถึงหลังจากนั้นท่านนบีอาดัมได้ทำไมครับได้ พบกับ <coughs> บางกาลิมาต ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับท่านเนี่ย ซึ่งไอการตัฟซีรในโองการเนี้ยการอธิบายในโองการเนี้ยมันมีรายละเอียดเยอะแต่แต่มันไม่ใช่เป้าหมายที่ผมต้องการจะอธิบายผมต้องการจะบอกว่า หลังจากที่ท่านได้ละเมิดไปเนี่ยท่านได้ทำอะไรครับฟะตาบะอะลัยฮิท่านได้ทำการเตาบะห์ อินนะฮูฮุวัตตะวาบุรรอฮีมแท้จริงเนี่ย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่ทรงยอมรับการเตาบะห์ และก็เป็นผู้ที่ทรงเมตตานะครับฉะนั้นเมื่อใครก็ตามที่ก้าว ผิดพลาดไป ได้กระทำในสิ่งที่ผิดที่ละเมิดที่ฝ่าฝืนได้ทำบาปไปเนี่ยก็ให้รู้ด้วยว่าหนทางในการย้อนกลับหนทางในการยูเทิร์นมันมีเพราะอะไรเพราะพระองค์คือตาวาบคือผู้ผู้ทรงยอมรับการเตาบะห์และพระองค์ก็ทรงเป็นผู้ที่มีความเมตตาอย่างที่สุดนะครับฉะนั้นรายละเอียดก็คงได้รับฟังกันมานะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราทั้งหลายจะรอดพ้น จากการ วัสวะซะการกระซิบกระซาบในหัวใจ ที่เข้ามาของชัยฏอนมารร้ายรอดพ้นจากการชักจูงของมันรอดพ้นจากการครอบงำของมันและเป็นเบ่าที่ดีของพระองค์และเป็นผู้ศรัทธาที่แท้จริงต่อพระองค์ด้วยเถิดอินชาอัลลอฮ์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์